ถ้าพูดถึงคำว่ามาเฟีย ภาพในหัวของเราก็มักจะเป็นหนังฮอลลีวูดใช่ไหมครับ มีปืน มีชุดสูทเรียบหรู แต่จริงๆแล้วคำนี้ไม่ได้เกิดจากสิ่งเหล่านั้นเลยครับ รากศัพท์ของมันต้องย้อนกลับไปในภาษาซิซิลีครับ กับคำว่ามาฟิอุซูที่มีความหมายอย่างลึกซึ้งว่าความกล้าหาญ ความภาคภูมิ และเกียรติยศ ในช่วงศตวรรษที่ 19 ครับอิตาลีตอนใต้ตกอยู่ในความวุ่นวายอย่างแสนสาหัส รัฐไร้อำนาจ ตำรวจไร้ความน่าเชื่อถือ ชาวบ้านถูกรีดไถ ถูกโกง และถูกทอดทิ้งให้เผชิญชะตากรรมอย่างโดดเดี่ยว ท่ามกลางความสิ้นหวังนั่นเอง กลุ่มชายฉกรรจ์กลุ่มหนึ่งก็ได้ปรากฏตัวขึ้น พวกเขาลุกขึ้นมาปกป้องชาวบ้าน จัดการกับผู้ที่เอารัดเอาเปรียบ โดยไม่พึ่งพิงเจ้าหน้าที่รัฐ ไม่รอความยุติธรรมจากศาล แต่พวกเขาจัดการทุกสิ่งด้วยกฎเกณฑ์ของตัวเอง ชาวบ้านขนานนามพวกเขาว่ามาฟิอุซู เพราะพวกเขาคือคนที่ไม่ยอมก้มหัวให้ใคร มีความเด็ดเดี่ยว และเต็มไปด้วยศักดิ์ศรี ในที่สุดกลุ่มนี้ก็ขยายอิทธิพลออกไปอย่างรวดเร็ว และคำว่ามาฟิอุซูที่เคยเป็นเพียงชื่อเรียกเฉพาะกลุ่ม ก็กลายเป็นคำที่ทั่วโลกจดจำและรู้จักกันในชื่อมาเฟีย ซึ่งเป็นภาพลักษณ์ที่แตกต่างจากความหมายดั้งเดิมอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ พวกเขาไม่ได้สวมเครื่องแบบ แต่มีคนคอยทำงานให้ทุกซอกทุกมุมเมือง ไม่ได้มีตำแหน่งเป็นประธานบริษัท แต่มีคนรอรับคำสั่งตลอด 24 ชั่วโมง และถึงแม้จะไม่มีงบประมาณจากรัฐบาล แต่กลับสามารถควบคุมกระแสเงินหมุนเวียนในเมือง ได้อย่างแม่นยำยิ่งกว่าธนาคารซะอีกครับ เราทุกคนรู้จักมาเฟียจากหนัง แต่ในโลกของความเป็นจริง พวกเขาไม่ใช่ตัวละคร พวกเขาคือระบบ คือโครงสร้าง คือจิตวิทยา ที่เข้าใจวิธีการควบคุมคน ได้ลึกซึ้งกว่าองค์กรที่กฎหมายรองรับซะอีกครับ พวกเขาไม่ได้ใช้ปืนทุกครั้ง แต่ใช้การให้ในจังหวะที่คนไม่กล้าถาม ใช้ความเงียบแทนคำอธิบาย ใช้วินัยแทนการสั่ง และการใช้ภาพแทนความจริงครับ ใน EP นี้ครับเราไม่ได้มาเล่าว่าพวกเขาทำผิดอะไรบ้าง เราไม่ได้มาเชิดชูเขาเหมือนเดิมครับ แต่เราจะพาคุณไปสำรวจว่าในโลกที่ไม่มีกฎหมายคอยคุ้มครอง อะไรที่ทำให้คนบางกลุ่มสามารถสร้างอำนาจขึ้นมาได้ โดยไม่ต้องยกมือขอจากใคร และหากเราสามารถแยกแยะได้ดีพอครับ บางสิ่งในวิธีคิดแบบนี้ อาจไม่ได้พาคุณเข้าสู่โลกมืดครับ แต่อาจจะช่วยให้คุณเข้าใจโลกแห่งความเป็นจริง ได้ลึกซึ้งขึ้นกว่าเดิมคำเตือนนะครับ สิ่งที่คุณจะได้ฟังต่อไปนี้ ไม่ใช่สิ่งที่ควรจะลอกเลียนแบบ แต่บางวิธีคิดจากด้านมืด อาจจะให้แสงสว่างบางอย่างสำหรับคนที่อยากเข้าใจเกมของอิทธิพล และใช้การเข้าใจคนเป็นพลัง โดยไม่ต้องใช้กำลังก็ได้ครับ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังข้อ1กันเลยครับ 1. วินัยของคนใต้ดินที่คนบนดินยังทำไม่ได้ ในภาพยนตร์แล้วมาเฟียดูเหมือนใช้ชีวิตอย่างอิสระ ดื่มสูบ จัดงานเลี้ยง แล้วก็มีเงินใช้ไม่รู้จบ แต่ในโลกของความเป็นจริงครับ ผู้ที่อยู่ในองค์กรแบบนั้นแทบไม่มีสิทธิ์ใช้ชีวิตอย่างสเปะสปะเลย พวกเขาตื่นเป็นเวลา ประชุมตรงเวลาอย่างเคร่งครัด พูดเท่าที่จำเป็นเท่านั้น รับประทานอาหารในสถานที่ที่ปลอดภัย ระมัดระวังทุกคำพูดราวกับว่าชีวิตแขวนอยู่บนเส้นได้ และทุกคนต้องรู้ว่าตัวเองอยู่ตรงไหนในลำดับชั้นขององค์กรอย่างชัดเจน ยกตัวอย่างง่ายๆครับลองนึกถึงการประชุมลับที่สมาชิกต้องมาถึงก่อนเวลา เพื่อเตรียมตัวและแสดงความเคารพต่อผู้นำหรือการที่ทุกคนต้องรู้ว่าควรจะพูดอะไรเมื่อไหร่ และมีบทบาทอะไรในการเจรจา ไม่ใช่ใครอยากพูดอะไรก็พูด ในบางแก๊งครับการมาสายถือว่าเป็นการไม่ให้เกียรติอย่างร้ายแรง การพูดแทรกถือเป็นความไร้ระเบียบที่ไม่อาจยอมรับได้ การเปิดเผยข้อมูลที่ผิดที่ผิดเวลา อาจจะทำให้บุคคลนั้นหายไปทั้งตัวก็ได้ครับ ฟังดูน่ากลัวใช่ไหมครับ แต่ความจริงคือสิ่งที่เรียกว่าวินัยในโลกของมาเฟีย ไม่ใช่เรื่องของความดีงาม หรือการมีศีลธรรมแต่อย่างใดครับ แต่มันคือวิธีเดียวที่จะมีชีวิตรอด เพราะในโลกใต้ดินไม่ได้มีแผนสำรอง ไม่ได้มีกฎหมายคุ้มครอง ไม่มีใครคอยแจ้งเตือนให้แก้ไขความผิดพลาด และไม่มีใครสามารถปกป้องคุณได้เลย หากคุณทำพลาดแม้แต่เพียงเล็กน้อย ลองคิดดูนะครับว่าถ้าสมาชิกคนหนึ่งเปิดเผยข้อมูลสำคัญให้ฝ่ายตรงข้ามรู้ หรือมาสายจนแผนล่ม ผลลัพธ์ที่ตามมาอาจจะหมายถึงความตาย หรือการล่มสลายของทั้งองค์กร ซึ่งไม่มีใครรับผิดชอบแทนได้เลยครับนอกจากตัวเอง นี่อาจจะเป็นสิ่งที่คนทั่วไปหลายคนหลงลืมไปแล้ว ในโลกที่ให้อิสระมากขึ้น เรามักจะลืมไปว่าชีวิตที่มั่นคงไม่เคยเกิดขึ้นจากการทำตามอารมณ์ชั่ววูบแต่มันมาจากการทำในสิ่งเดิมให้แม่นยำและสม่ำเสมอขึ้นเรื่อยๆ แม้จะไม่มีใครเห็น แม้จะไม่มีใครชื่นชม หรือให้รางวัลในทันที เหมือนอย่างการออกกำลังกายทุกวันครับ ไม่ว่าคุณจะรู้สึกยังไง ไม่มีใครเห็นความพยายามนั้นทันทีครับ หรือการฝึกฝนตัวเองบางอย่างซ้ำๆ แม้จะไม่มีใครมาปรบมือให้ แต่ผลลัพธ์ที่ได้ในระยะยาวก็คือความแข็งแกร่งและความเชี่ยวชาญ ในโลกของมาเฟีย วินัยไม่ใช่เพียงแค่คำพูดที่ฟังดูดีครับ แต่มันคือเกราะป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุด และผู้ที่สามารถอยู่รอดได้อย่างยาวนาน ไม่ใช่ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด แต่คือผู้ที่จัดระเบียบตัวเองได้แม่นยำที่สุดต่างหาก เราไม่จำเป็นต้องดำเนินชีวิตแบบพวกเขาครับ แต่เราอาจจะถามตัวเองได้ว่า ในโลกที่มีแต่ความเปลี่ยนแปลง เราได้วางระบบชีวิตของตัวเองให้แน่นหนาเพียงพอแล้วหรือยัง เพราะในบางครั้งผู้ที่อยู่ในโลกสีเทากลับมีระบบและวินัยที่เข้มงวดกว่าผู้ที่อยู่ในแสงสว่างด้วยซ้ำไป 2. ภาพของความน่าเกรงขามที่ถูกวางมาแล้วทั้งระบบ คนส่วนใหญ่คิดว่ามาเฟียดูน่ากลัว เพราะพวกเขามีปืน มีคนเยอะ มีอิทธิพล แต่ในโลกของความเป็นจริงครับ คนที่น่ากลัวที่สุด มักไม่ใช่คนที่เสียงดังหรือแต่งตัวโชว์พาวเลยใช่ไหมครับ หลายแก๊งในอิตาลีครับ สมาชิกระดับสูงถูกห้ามใส่ของแบรนด์เนม ห้ามโอ้อวด ห้ามใช้ถ้อยคำรุนแรงต่อหน้าสาธารณะ และห้ามพูดถึงงานของตัวเองแม้แต่กับคนในครอบครัว เพราะพวกเขาไม่จำเป็นต้องทำให้คนกลัวตรงๆครับ พวกเขาแค่สร้างระบบที่ทำให้คนรู้สึกว่าไม่ควรลองดี ลองนึกถึงภาพผู้ชายคนหนึ่งครับ แต่งตัวธรรมดาธรรมดาพูดช้าๆ ไม่แสดงอารมณ์ใดๆ แต่มีคนเดินตามหลังสองคน ไม่ว่าจะนั่งโต๊ะไหน คนอื่นพร้อมจะลุกให้ พอเดินเข้าไปในร้าน ไม่มีใครกล้าหันไปมองตรงๆเลย เขาไม่ได้พูดคำขู่แม้แต่คำเดียว แต่ทุกอย่างในตัวเขามันพูดแทนหมดแล้ว เหมือนกับคนที่นั่งอยู่เฉยๆในห้องประชุมใหญ่ๆ ไม่ต้องพูดอะไรมาก แต่ทุกคนในห้องต่างให้ความสำคัญกับเขา ทุกการกระทำของเขามีความหมายและส่งผลต่อบรรยากาศโดยรวม เพราะในโลกของมาเฟียความน่าเกรงขามไม่ใช่แค่บุคลิกส่วนตัว แต่มันคือผลลัพธ์ของระบบที่ถูกวางไว้แล้ว ว่าถ้าใครพูดชื่อเขาผิดที่ผิดทาง จะมีบางอย่างตามมาได้ทันที ไม่ต้องมีการขู่ ไม่ต้องมีการแจ้งเตือนล่วงหน้า แต่คนทั้งเมืองรู้โดยอัตโนมัติ บทเรียนที่เราได้จากเรื่องนี้ก็คือบางครั้งในชีวิตของเราครับ เราไม่จำเป็นต้องวิ่งไล่เพื่อให้ใครมาเคารพ แต่เราควรวางภาพที่ทำให้คนอื่นรู้ตัวเองครับว่าควรให้เกียรติเรา ไม่ต้องทำตัวแข็งกร้าว แต่มั่นคงในหลักการและการกระทำไม่ต้องพูดให้คนเชื่อมากมาย ให้คำพูดน้อยๆของเราดังให้พอในห้องที่คนอื่นกำลังพูดมากเกินไป พวกเขาวางระบบแบบนั้นเพื่อความอยู่รอดในโลกใต้ดิน แต่เราสามารถนำบางสิ่งจากตรงนั้นมาใช้เพื่อสร้างตัวตนที่ชัดเจน โดยไม่ต้องตะโกนให้ใครฟัง เพราะบางทีสิ่งที่ทำให้คนน่าเคารพไม่ใช่สิ่งที่เราพูด แต่คือสิ่งที่เราวางไว้ให้มันพูดแทนเราต่างหาก 3. ไม่มีใครอยู่เหนือกฎ แม้แต่หัวหน้าใหญ่ก็ตาม ในสายตาคนนอกครับหัวหน้ามาเฟียอาจจะดูเหมือนเป็นพระเจ้า ใครก็แตะต้องไม่ได้ ใครก็ต้องเชื่อฟัง แต่ในโลกของความเป็นจริงมันไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยครับ เพราะในหลาย ๆ แก๊งแม้แต่หัวหน้าใหญ่ที่สุด ถ้าฝ่าฝืนกฎขององค์กร ก็อาจจะถูกเรียกไปคุย ถูกถอดจากตำแหน่ง หรือหนักที่สุดถูกลงโทษถึงขั้นเสียชีวิต ลองนึกภาพถึงหัวหน้าใหญ่ที่ตัดสินใจค้าขายยาเสพติด ในพื้นที่ที่องค์กรมีกฎห้ามเด็ดขาด เพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้งกับแก๊งอื่น ถ้าเขายังทำก็อาจจะถูกสมาชิกในสภาของแก๊งโหวตให้ลงจากตำแหน่ง หรือถูกสั่งเก็บได้เลย นั่นเพราะว่าทุกคนเข้าใจตรงกันว่ากฎอยู่เหนือบุคคล มาเฟียไม่ได้อยู่รอดเพราะคนที่เก่งที่สุด แต่เพราะระบบที่เข้มแข็งที่สุด สมาชิกใหญ่ต้องผ่านการตรวจสอบอย่างเข้มงวด คนเก่าต้องรักษากฎอย่างเคร่งครัด ไม่มีใครได้อภิสิทธิ์ ไม่ว่าจะอยู่ตำแหน่งไหนก็ตาม พวกเขาตระหนักดีว่าถ้าปิดช่องให้คนใดคนหนึ่งทำผิดได้ ไม่ว่าจะเป็นคนที่มีอิทธิพลเพียงใด อีกไม่นานทุกคนก็จะเริ่มทำผิดตามๆกัน เหมือนกับองค์กรที่มี CEO สามารถโกงเงินบริษัทได้ โดยไม่ต้องถูกลงโทษ ไม่นานกับพนักงานคนอื่นๆ ก็จะเห็นเป็นตัวอย่างและเริ่มทำตามทำให้ระบบทั้งหมดพังลงในที่สุด บางคนคิดว่าองค์กรที่ผิดกฎหมายจะไร้ระเบียบวินัยใช่ไหมครับ แต่ในความเป็นจริงมันตรงกันข้ามเลย ในโลกที่ไม่มีตำรวจคอยดูแล ไม่ได้มีศาลคอยไกล่เกลี่ยข้อพิพาท สิ่งเดียวที่จะทำให้กลุ่มอยู่รอดได้ก็คือ ระบบควบคุมกันเอง ที่แข็งแกร่งและยุติธรรมสำหรับทุกคน บทเรียนที่เราได้จากเรื่องนี้ก็คือองค์กรไหนที่ปล่อยให้คนบางคนใหญ่เกินการตรวจสอบ ไม่ช้าครับทุกคนจะเลิกเชื่อมั่นในระบบ เพราะทุกคนจะรู้ว่ามันไม่ยุติธรรม แต่ถ้าแม้แต่หัวหน้ายังต้องอยู่ภายใต้กฎ ระบบนั้นจะถูกเคารพ ไม่ใช่เพราะใครสั่ง แต่เพราะทุกคนเห็นว่ามันยุติธรรม เราอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ระบบแบบมาเฟียครับ แต่เราสามารถเรียนรู้ได้ว่าความเข้มงวด ไม่ได้ทำให้คนกลัว แต่มันทำให้ระบบน่าเชื่อถือ และคนที่อยากจะได้ความเคารพจากทีม ควรเริ่มจากการยอมให้ตัวเองอยู่ใต้กฎเดียวกับทุกคนก่อนเสมอครับ 4. ทำงานในความเงียบ แต่ขยับเมื่อพร้อมฆ่า มาเฟียหลายกลุ่มครับไม่ได้ลงมือในทันทีที่มีคนขัดใจ พวกเขาไม่ใช่พวกอารมณ์ร้อน แต่คือกลุ่มคนที่เลือกทำเฉพาะตอนที่ผลมันจะสั่นสะเทือนทั้งแผ่นดิน ถ้ามีใครทรยศ พวกเขาจะไม่พูดอะไรเลย ปล่อยให้ใช้ชีวิตเหมือนเดิม ปล่อยให้คิดว่ารอด ปล่อยให้ลืมว่าเคยทำอะไรไว้ จนวันหนึ่งโต๊ะอาหารว่างเปล่า โทรศัพท์โทรไม่ติด แล้วรถคันหนึ่งก็โผล่ขึ้นมารับตัว แล้วก็ไม่มีใครรู้ว่าไปไหน ลองนึกถึงภาพฉากในภาพยนตร์ที่คุณอาจจะเคยเห็นนะครับ ที่อยู่ๆตัวละครสำคัญก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย นั่นแหละครับคือผลลัพธ์ของการเคลื่อนไหวที่ถูกวางแผนมาอย่างดีและแม่นยำที่สุด การหายไปอย่างปริศนานี่เอง ที่ส่งสารอันทรงพลังกว่าคำขู่ใดๆ ว่าการทรยศมีราคาที่ต้องจ่าย และไม่มีใครรอดพ้นได้ พวกเขาไม่ทำเพื่ออารมณ์ครับ แต่ทำเพื่อผลลัพธ์ เพราะพวกเขารู้ว่าถ้าลงมือเร็วเกินไป คนจะเห็นแค่ความโกรธ แต่ถ้าปล่อยให้ทุกอย่างนิ่ง จนไม่มีใครระวังแล้วค่อยขยับ ผลมันจะใหญ่กว่าหลายเท่า เหมือนกับการเล่นหมากรุกที่ต้องรอจังหวะที่เหมาะสมที่สุด ไม่ได้รีบร้อนเดินมั่วๆ แต่คำนวณทุกความเป็นไปได้ เพื่อให้การรุกครั้งเดียวสามารถพลิกเกมได้ทั้งหมด ไม่ใช่แค่การตอบโต้ไปตามอารมณ์ชั่ววูบ การรอคอยนี้จะสร้างความสั่นสะเทือนทางจิตวิทยาทำให้คนที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ก็พลอยหวาดกลัวไปด้วย บทเรียนนี้ครับไม่ใช่เรื่องการล้างแค้น แต่คือการนิ่งให้พอและรอจังหวะที่เหมาะสม ในโลกของการทำงานครับ บางครั้งเราไม่จำเป็นต้องรีบตอบกลับทุกเสียง ไม่ต้องรีบโต้กลับทุกคำ แต่ควรเงียบเพื่อฟัง ฟังเพื่ออ่านสถานการณ์ให้ขาดก่อน แล้วค่อยขยับในจังหวะที่สามารถพลิกได้ หรือเมื่อมีโอกาสที่ชัยชนะจะเด็ดขาดไร้ข้อโต้แย้ง แล้วเริ่มตอบกลับเมื่อเห็นจังหวะและโอกาส เพราะคนที่นิ่งที่สุดในห้อง อาจไม่ใช่คนที่ไม่รู้ แต่อาจจะเป็นคนที่รู้มากที่สุด แค่ยังไม่ถึงเวลาใช้ไพ่ใบสำคัญที่อยู่ในมือ เขากำลังรอจังหวะที่เหมาะสมที่สุดเพื่อเปิดเผยมัน องค์กรที่อยู่รอดมาได้ไม่ใช่กลุ่มที่ตอบสนองเร็วทุกอย่างครับ แต่คือกลุ่มที่รู้ว่าเมื่อไหร่ต้องนิ่ง และเมื่อไหร่ต้องลงมืออย่างเฉียบขาดและเด็ดขาดที่สุด 5. ความจงรักภักดีไม่ได้ซื้อด้วยเงิน ในโลกขององค์กรทั่วไปคนภักดีถ้าจ่ายไม่พอก็พร้อมจะลาออก แต่ในโลกของมาเฟียครับคนที่ภักดีต่อให้ต้องตายก็จะไม่หักหลัง หลายแก๊งไม่ได้จ่ายเงินเดือนที่สูง ไม่ได้มีโบนัส ไม่ได้มีสวัสดิการอะไร แต่คนในกลุ่มพร้อมยอมติดคุกแทน พร้อมเป็นแพะรับบาป พร้อมเอาชีวิตไปเสี่ยงเพื่อคนที่ตัวเองเรียกว่าพี่ชาย เพราะสำหรับพวกเขาการเข้าแก๊งไม่ใช่แค่งาน แต่มันคือครอบครัว มันคือระบบแห่งเกียรติ มันคือคำสาบานว่าจะไม่พูดชื่อองค์กรให้คนนอกฟังจนวันตาย มาเฟียไม่ได้ใช้เงินซื้อใจครับ แต่ใช้ความรู้สึกว่าฉันเป็นส่วนหนึ่งของบางสิ่งที่ใหญ่กว่าตัวเอง ลองนึกถึงภาพยนตร์ตัวละครที่ยอมถูกทรมานจนตาย ดีกว่าจะเปิดเผยชื่อขององค์กรให้ศัตรู หรือการยอมรับผิดในอาชญากรรมที่ไม่ได้ก่อ เพียงเพราะคำสั่งจากหัวหน้า นั่นไม่ใช่เรื่องของเงินเลยครับ แต่มันคือความผูกพันที่ลึกซึ้งกว่านั้นมาก นี่คือสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้ครับ บางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมพวกนี้ถึงจงรักภักดีขนาดนั้นคำตอบก็คือ พวกเขาไม่ได้รู้สึกว่าเขาทำงานครับ เขารู้สึกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของแก๊งที่ต้องปกป้อง และไม่มีใครอยากหักหลังแก๊งหรือครอบครัวของตัวเอง นี่แหละครับคือบทเรียนสำคัญ การบริหารคนไม่ได้ขึ้นอยู่กับเงินเดือนเสมอไป แต่อยู่ที่ว่าเราทำให้เขารู้สึกมีคุณค่าแค่ไหน ในระบบที่เราสร้างขึ้นมา ถ้าเขารู้สึกว่าเขาเป็นแค่คนใช้งาน เขาก็จะย้ายไปหาคนที่ใช้งานเขาได้ดีกว่า แต่ถ้าเขารู้สึกว่าเขาเป็นส่วนสำคัญของกลไก เขาจะปกป้องระบบนั้น ราวกับมันเป็นของตัวเอง มาเฟียใช้จิตวิทยานี้ครับเพื่อรักษาความเงียบ และการปกปิดความลับขององค์กร แต่เราสามารถใช้จิตวิญญาณแบบเดียวกันนี้ เพื่อสร้างทีมที่เหนียวแน่น และมีพลังแห่งความจงรักภักดี โดยไม่ต้องมีคำขู่ แค่มีความรู้สึกเป็นเจ้าของร่วมมากพอเท่านั้นเอง มาเฟียก็คือองค์กรที่ไร้ซึ่งตำแหน่ง ไม่มีคำว่า CEO ไม่มีออฟฟิศเป็นทางการ ไม่มีโลโก้ให้จดจำแต่กลับสามารถควบคุมได้ทั้งเมืองทำให้รัฐบาลต้องหวาดกลัวทำให้คนทั้งชุมชนยอมจ่าย และทำให้คำพูดเบาๆของพวกเขามีน้ำหนักกว่าคำสั่งราชการหลายเท่าตัว พวกเขาไม่ได้ชนะด้วยความรุนแรงเพียงอย่างเดียว แต่ชนะเพราะเข้าใจคน เข้าใจธรรมชาติของอำนาจ เข้าใจการทำงานของระบบ และรู้ดีว่าถ้าจะควบคุมอะไรบางอย่างให้อยู่หมัดต้องเริ่มจากการควบคุมตัวเองให้เป๊ะก่อนเสมอ บทเรียนที่เราได้จากมาเฟียนะครับ อย่างเรื่องวินัย พวกเขาใช้วินัยที่เคร่งครัด เพราะรู้ว่าถ้าพลาดแม้แต่น้อย มันก็จะหมายถึงความตาย ไม่ใช่แค่การถูกตำหนิ พวกเขาเลือกจะเงียบ เพราะรู้ว่าคำพูดคือเครื่องมือต่อรองที่ทรงพลังที่สุด การพูดน้อยทำให้ทุกคำพูดมันมีความหมาย ในเรื่องของภาพลักษณ์ พวกเขาสร้างภาพลักษณ์ที่น่าเกรงขาม เพื่อให้ความกลัวสร้างวงจรที่เลี้ยงตัวเองขึ้นมา ไม่ต้องลงมือบ่อยๆ ก็มีคนยำเกรง และเรื่องของความจงรักภักดี พวกเขาสร้างความจงรักภักดีเหนือกว่าเงิน เพราะรู้ว่าเงินซื้อใจได้แค่ระยะสั้น แต่ความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนั้นยั่งยืนกว่า ทั้งหมดนี้ครับไม่ใช่สิ่งที่ควรจะยกย่อง หรือเส้นทางที่เราควรเดินตาม แต่ถ้าเราลองแยกแยะและมองให้ดี มันคือจิตวิทยาการบริหารอิทธิพลและองค์กรครับที่ซับซ้อนและมีประสิทธิภาพสูง และนี่ก็คือสิ่งที่เราทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนธรรมดา ก็สามารถนำไปใช้ได้ ทั้งในชีวิตประจำวันและการทำงาน หรือในวันที่เราต้องการสร้างความน่าเชื่อถือ โดยที่ไม่ต้องตะโกนหรือโอ้อวดใด ๆ ก็ย้ำอีกทีครับว่าสิ่งที่คุณได้ฟังมาในตอนนี้ไม่ใช่สูตรลับของอำนาจมืด และก็ไม่ใช่เส้นทางที่ควรเดินตามอย่างเด็ดขาด แต่มันก็คือกระจกอีกบานครับที่จะสะท้อนให้เราเห็นว่า โลกนี้ไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยตำแหน่งสูงๆหรือเสียงที่ดัง ๆ เสมอไป แต่มันขับเคลื่อนด้วยคนครับที่วางจังหวะได้ถูกกว่า และเข้าใจมนุษย์ได้ลึกซึ้งกว่าต่างหากครับ และทั้งหมดนี้ครับก็คือจิตวิทยาการบริหารแบบมาเฟียครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับเนื้อหาในตอนนี้ เราก็ได้มาแกะจิตวิทยาของมาเฟีย ขยายความให้มากขึ้นกว่าตอนที่แล้วที่เป็นของอัลกาโปนครับก็จะมีความละเอียดและก็ซับซ้อนให้เห็นภาพชัดเจนได้มากขึ้นครับใครคิดยังไงหรือชอบข้อไหนเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันไว้ได้ที่ข้างล่างได้เลยนะครับแล้วถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานสมองไหลทุกช่องทางด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Instagram TikTok รวมไปถึง Lemon 8 ครับและถ้าคุณอยากจะเรียนรู้วิชาการทำธุรกิจหรือการพัฒนาตัวเอง ก็สามารถรับชมได้ผ่านทางไลฟ์สดของสมองไหลนะครับซึ่งตอนนี้ไลฟ์สดของเราก็จะเป็นรายการล้วงสมองครับแล้วถ้าใครกลัวจะพลาดไลฟ์สดนะครับเราก็มีแจ้งเตือนให้ด้วยเพียงแค่แอดไลน์มาที่ @samounglai นะครับเราก็จะมีแจ้งเตือนไปให้ทุกไลฟ์เลยครับสำหรับวันนี้ครับผมเฟยณัฐรุจจากสมองไหลขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ